ใกล้มากจริงๆ เรื่องของฝุ่นคุณผู้ชมคะ เปิดแอปพลิเคชัน IQAir เนาะแล้วก็เห็นแต่สีส้มสีแดงนะประเทศไทยนะคะ
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้เนี่ยท่านรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข คุณสมศักดิ์เทพสุทินบอกว่าอีกหนึ่งวิธีการที่จะช่วยในการป้องกันเรื่องสุขภาพ พี่น้องประชาชน เดี๋ยวเขาเตรียมจะชงเข้าครม.เพื่อพิจารณาว่าจะให้ทางด้านของคนที่ทำงานที่เป็นราชการอาจจะนำร่องไปก่อน
ค่ะ
เรื่องของการ work from home นั่นเองค่ะ เด็กๆ ผู้สูงอายุยิ่งต้องระมัดระวังนะคะ ก็เป็นการอัปเดตความคืบหน้านะคะ ที่จะเสนอเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี เพราะว่าถ้าดูจากหน่วยงานที่เขามีการประกาศเรื่องของค่าฝุ่นก็แจ้งว่าในอีก 7 วันข้างหน้ามันก็จะยิ่งรุนแรงมากขึ้นไปกว่านี้อีก ในขณะที่ตามสถานพยาบาล คลินิก โรงพยาบาล คนไข้นี่เพียบเลยนะคะ
ค่ะ
มาด้วยโรคทางเดินหายใจอ่ะ
ดิฉัน confirm เพราะว่า1เดือนที่ผ่านมาดิฉันเข้าพบคุณหมอ
ใช่ไหม
หูคอจมูกคิวแน่นมากๆวอร์ดนี้
เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ ถ้าหากว่าเป็นไปได้นะ อาจจะไม่ต้องรอประกาศจากทางรัฐบาลก็ได้ ใครที่สามารถที่จะ work from home อยู่ที่บ้านได้ ดูแลตัวเองอยู่บ้าน
ค่ะ
เนาะหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่ข้างนอกนะคะ